สาวๆ ส่วนมากมักรู้สึกว่าการแต่งหน้านั้นเป็นนิสัยไปแล้ว จนกระทั่งถึงเวลาที่ต้องเขียนคิ้ว อย่าห่วงนะเธอทำได้ลิลลี่ หรือ บางทีอาจจะไม่ เมื่อเขียนไปเขียนมาคุณมักจะจบที่การมีคิ้วอันใหญ่และหนาเตอะกว่าที่ตั้งใจไว้ เข้าใจที่ฉันสื่อไหม ฮะชิว ของเธอนะวิกกี้ แต่ก่อนที่จะคืนแหนบไปมาลองอะไรใหม่ๆกัน คุณรู้ไหม หากทาดินสอเขียนคิ้วลงไปบนแหนบทั้งสองฝั่ง คุณจะสามารถใช้มันในการกำหนดขอบคิ้วได้ง่ายๆเลย โอเค มาดูกัน เริ่มที่หัวคิ้วและลากไปยังปลายคิ้วอีกด้าน โดยไม่ต้องยกแหนบออก บีบแหนบเข้าหากันในตอนท้าย ใช้แปรงคิ้วเพื่อทำให้ขนคิ้วเป็นระเบียบ แถมยังทำให้เส้นของขนคิ้วของคุณดูนุ่มนวลด้วย เยี่ยม โอเค ฉันคืนให้เธอนะ เฮ้ บางทีฉันควรใช้เคล็ดลับนี้บ้างนะ เขาว่ากันว่าความจำเป็นคือมารดาของการประดิษฐ์คิดค้น และตอนนี้สาวๆเหล่านี้ก็ต้องการผ้าขนหนู เอามานะ นั่นมันของฉัน เฮ้ย แน่นอนว่าฉันจะได้ใช้วิธีแก้ปัญหาเรื่องผ้าขนหนูตอนนี้แล้ว นี่ฉันมีไอเดียเสนอ เสื้อตัวนี้อุ้มน้ำได้ดีสุดๆเลยใช่ไหม ทำไมถึงไม่เอามาใช้เช็ดผมฉันล่ะ วิธีแก้ปัญหานั้นเยี่ยมเลย แล้วเราก็ได้คนที่ยอดเยี่ยมตามมาอีกอย่างด้วย โอ้ใช่ วันนี้ฉันดูดีมาก แต่คิ้วดูยังไม่ปังนะ ดูเจ้าขนนี่สิ อ่ะฮะ ต้องทำให้ดูเป็นทรงสักหน่อย โอ้ล้อเล่นใช่ไหม ฉันออกไปแบบนี้ไม่ได้ แล้วก็ไม่มีเวลาไปร้านเสริมสวยด้วย ต้องใช้มือของฉันจัดทรงแทนแล้ว เร็วเข้า เป็นทรงสิ เป็นทรง นั่นเธอโอเคไหมน่ะ เฮ้ย เป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตเลย อะไร ดูคิ้วฉันสิ โอ้เบลล่า อารมณ์เสียไปได้ อ่ะ ว่านหางจระเข้เอามาทำเจลได้นะ ลองดูสิ ใช้ได้ผลเลยล่ะ พืชหรอ ยังไงอะ วางไว้บนคิ้วเธอ เร็วเข้า คงต้องลองแล้วล่ะจุดนี้ แค่จุ่มที่ปัดคิ้วลงในวุ้นของว่าน จากนั้นก็ปัดคิ้วของคุณแบบนี้ มันแห้งแน่ๆ ไม่ต้องห่วง และอย่าลืมทำอีกข้างล่ะ วุ้นว่านหางจระเข้เยี่ยมไปเลย แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย เธอช่วยได้มากเลยเบ็ตตี้ ฉันจะไม่ซื้อเจลทาคิ้วแล้ว สวยมากเบลล่า พลังของพืชนี่เจ๋งไปเลย ฮะ แค่คืนเดียวมันโผล่มาได้ไงเนี่ย มันมีชีวิตหรือไงนะ เราต้องจัดการมันให้เรียบร้อย และฉันก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ไม่ ต้องใช้การปกปิดแบบเร่งด่วน ฉันจะเกลี่ยคอนซีลเลอร์นี่ทับมันลงไป โอ้ ดูเหมือนว่าแค่นี้จะยังไม่พอนะสาวน้อย ฮะ อีกชั้นหนึ่งน่าจะใช้ได้ ทำไมมันดื้อแบบนี้นะ พอเลย เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยเจ้าสิว โถนี่มันไม่เข้าท่าเลยว่าไหม สงสัยจังว่านี่จะช่วยได้หรือเปล่า ไม่ลองก็ไม่รู้เนอะ ถ้าคุณมีอายแชโดว์สีฟ้าหรือสีเขียวเหลืออยู่ ให้นำคอนซีลเลอร์ผสมลงไป แล้วใช้แปรงเกลี่ยให้เข้ากัน จากนั้นใช้แปรงแต้มไปที่หัวสิว อาจต้องทาทับ2หรือ3ชั้น แต่ค่อยๆเกลี่ยให้ดี โอ้แม่เจ้า เป็นไงล่ะเจ้าสิวอัปลักษณ์ มหัศจรรย์จากคอนซีลเลอร์ผสมสีแท้ๆ
เป็นอีกวันที่ต้องทำสวย ถึงต้องใช้เวลาหน่อย แต่การเตรียมตัวก็เป็นอะไรที่คุณสามารถผ่อนคลายได้ วิกกี้ เธอได้เดรสชุดนี้มาจากไหนอะแต่ว่าน่าจะทำอะไรกับผมเธอสักหน่อยนะ มันดูลีบไปหน่อยนะเธอว่าไหม อะไรนะ ฉันว่าผมฉันวันนี้ก็โอเคแล้วนะ งั้นเธอลองดูเองสิ โอ้ไม่ ผมฉันลีบแบนติดหนังหัวเลย อยากให้มันมี volume บ้างอะขอยืมกิ๊บหน่อย บางทีมันอาจแก้ปัญหาของฉันได้ หนีบกิ๊บไปแบบนี้ แล้วใช้สเปรย์ฉีดผม แล้วแค่ดึงกิ๊บออกก็เรียบร้อย ใช้มีดจัดแต่งให้เข้าทรงนิดหน่อย ผมคุณก็จะมี volume เหมือนสั่งได้ แค่ใช้สเปรย์นิดเดียวก็ดูต่างจากเดิมเป็นกอง เทคนิคนี้เฟี้ยวมากวิก โอ้ ต้องไปแล้ว ไหนดูซิฉันจะเพิ่ม volume ได้แค่ไหนบ้าง แบบนี้แหละ วันนี้ฉันจะเป็นแนวสีเขียวหรือชมพูดีนะ ก็ต้องชมพูอยู่แล้วสิ ถ้าเธอหาฉัน ฉันเป่าผมอยู่นะโซเฟีย ต้องรีบแล้ว ฉันควรรีบทำให้รอยยับตรงนี้หายไปโดยเร็ว ฉันไม่อยากไปเข้าชั้นเรียนในสภาพโทรมๆอ่ะ ไอ้น้ำหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ฉันก็เสียบปลั๊กแล้วนะ ไม่เห็นร้อนสักนิดเลย โซเฟียอีก5 นาทีเราต้องออกแล้วนะ เตารีดงี่เง่านี่พังซะแล้ว ก็หาความร้อนจากที่อื่นใช้สิ ถ้าคุณพบว่าตัวเองไม่มีเตารีด ให้ใช้ไดร์เป่าผมเป่าลงบนเสื้อที่ชื้นนิดหน่อย ยุยเย่ได้ผลด้วย ได้แล้ว เสื้อตัวนี้ไร้รอยยับได้ภายในเวลาไม่กี่นาที เห็นไหมดูสิ ยิ่งผ้าชื้นแค่ไหนก็ยิ่งใช้เวลาเป่าให้แห้งนานเท่านั้น เสร็จแล้ว ขอบคุณสำหรับไอเดียเยี่ยมๆนะเอมี่ และเท่านี้สาวๆก็พร้อมจะออกไปกันแล้ว อุ๊ย ไม้ทักมา บอกว่าอยากพบฉันหลังเลิกเรียนงั้นเติมหน้าหน่อยดีกว่า perfect บางทีเขาอาจชวนฉันไปเดทก็ได้ ไม่นะ ไอ้เก้าอี้บ้าเอ้ย ทีนี้จะทำยังไงดีอะ รู้งี้ซื้ออีกคู่สำรองไว้ก็ดีหรอก แต่เดี๋ยวนะ ยาทาเล็บแบบใสนี่ช่วยได้นี่นา แค่ทาลงไปบนถุงน่องที่ขาด แค่นี้รอยขาดก็จะไม่รันต่อแล้ว แค่ทาให้ทั่วตรงรอยขาด ไม่ต้องห่วงนะไหม ฉันกำลังไปหาเธอแล้ว โอ้ รู้สึกแปลกๆยังไงชอบกล บรานี่มันหดหรือไงนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เหมือนมีอะไรกำลังทิ่มฉันอยู่เลย นั่นไง ฉันถึงได้รู้สึกไม่สบายตัวเลย แกนี่เองคือตัวการ ลวดนี่ทำให้เจ็บใช่ไหม มีอะไรที่จะพอช่วยได้บ้างไหมนะ พลาสเตอร์ยาเหรอ อาจพอได้ ไหนลองสิ ก่อนอื่นต้องถอดมันออกมาก่อน อ่ะ นี่ไง ถ้าลวดในบราของคุณทิ่มออกมา คุณยังไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ เพียงแค่ตัดพลาสเตอร์ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วลอกมันออกมา แปะทับลงไปบนรูที่ลวดทะลุออกมา คราวนี้มันก็จะไม่หลุดออกมาทิ่มคุณอีกต่อไป ไหนลองใส่ดูใหม่สิสบายขึ้นเยอะเลย เคยสงสัยไหมว่าคุณจะดูเป็นยังไงถ้าม้วนผมหยิกลอนเล็ก จะทำให้ผมดูเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะ เอาล่ะ ไม่มีเวลาไหนจะดีไปกว่าตอนนี้แล้วในการลองทำลุคนี้ดู ฉันแค่จะใช้ที่หนีบผมแล้วก็ม้วนผมแบบนี้ เฮ้ย มันไม่ work เลย โอ้ เฮ้ย ฉันขอใช้กระจกนี้ด้วยนะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร เฮ้ย จะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอยืมดินสอเขียนตานั่นแป๊บนึงอะผมหยิกจ๋าฉันมาแล้ว แค่ม้วนผมหนึ่งช่อรอบดินสอแบบนี้ เราใช้มือข้างที่ว่างกดที่หนีบผมตรงผมที่ม้วนไว้รอบดินสอ ว้าว ดูนี่สิผมหยิกของจริง แค่ไม่นานคุณก็ทำให้ผมหยิกทั้งหัวได้แล้ว ว้าว ผมเธอดูเจ๋งมากเลยโซเฟีย โอ้นี่ฉันคืนดินสอเธอนะลาน่า ว้าวโซเฟีย เธอทำผมได้เหมือนในรูปเป๊ะเลย และตอนนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ได้เวลาเซลฟี่แล้ว